สวยงามยามเช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆที่เกาหลีครับผม กับบรรยากาศครับผม โอ้ ออกมาหาตกปลา โอ้ เขียดอภัยทานไหม มุมมับมับบน คือบ่ย่างไปเบิ่งนี่ ออกกำลังกายยามเช้าครับผม กับเฮามาตกปลาเด้มื้อ ตกปลาครับ มาซุ่ม ซุ่มปลาขึ้นนำฝั่งครับผม ไปพ้อกันอยู่หนองครับผม บรรยากาศร่มรื่นดีๆครับผม พุ้นน่ะ มันก็ลอยกลับมาอยู่ นั่งซุ่มอยู่หั่นเบิ่ง อยู่ต้นไม้นั่นๆๆๆ นิ่งแล้วนั่น เห็นไหม เห็นไหม ตัวใหญ่เลยเนี่ย ทำมันลอยกลับมาข้างหน้าแล้วเห็นไหม โอ้ นิ่งๆเลยนั่นน่ะ ไปแล้ว โอ้ ตายังขี้ไล่เถอะ ปาด ปากกา อีพ่ออีแม่ข่อย บ่มีปลาแบดเลยอะ หึ <laughs> ปลาหยัง
ปลาใน
ปลา <laughs> ลูกมันตัวนี้ ปลา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปื้อ มันก็ แม่นปลาในคือปลาแบด โอ้โห นี่ มันก็จนน้ำขุ่นเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันก็ขึ้น มันก็ลงอยู่แถวนี้เด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ๋อ พี่น้อง จนน้ำขุ่นเนาะ เดี๋ยวไปเห็นดอกในกล้อง หลายคักอีหลี แต่คนเกาหลีเขาก็กินอยู่นะ ปลาใน แต่เขาก็บ่มีปัญญาเอาคือกันล่ะ แต่แม่นบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แหแล้ว เราก็บ่ไปเฮ็ดในฮ่ม มันฮ้อน ไป เราไปซุ่มยิงในร่มสักดอกสองดอกสิ เผื่อได้กับข้าวเย็นนี้ หึ นี่แล้วมองดู อ๋อ ลูกปลาในใครดีเลย โอ้ แสดงว่ามันมาออกลูกอยู่นี่เด้นี่ ออกลูกตรงน้ำไหล มาซ้อตรงน้ำไหล คือมันต้องการมา เงินแล้วรองเท้าเจ้าเนาะ หึ มันบ่ขึ้นมาฮอดพี้ เห็นบ่ มาหม่องเฮาย่างมา โอ้ มีประลำพิธีผู้ใดวะ หึ ตรงนี้ก็น้ำใสเลย ไม่มี มันบ่ขึ้นมาฮอดพี้ น้ำมันขาดแล้วเนาะ มันอยู่แต่ช่วงมันล่ะ นั่นๆ ลอยมาแล้ว ถึงบ่นี่ ใหญ่เด้อ้วน ฮะ อ้วนอยู่เด้ปลานี่ อุปุ มืด มืด เข้ามาแล้ว หยุดเหรอ มันบ่ลอยมาอยู่ไกลๆ จังซี่นี่ มันสิกล้าขึ้นไปอยู่ว่าน้ำมันขาดหรอ แล้วปลาในมักน้ำส่ำนี้นี่ พี่น้อง มันโดนอีกแล้วว่าซั่นว่า เอ้า โอ้ จานฝีมือจานเปียกครับผม นายพรานจากอุบลราชธานี จานใหญ่ เรียน ร.ด. มาดิ
ใหญ่บ่ ใหญ่อยู่เด้
มันถือมือบ่ได้ หลุดหรอบ่ มันสิเข้าป่าที่จานเปียก
ปล่อยไปสุดบอกเนาะ
ติ ปาด จนว่าเสียกเบิดมันแหม อุ้ย อุ้ย เอา มันคือบ่เล่นน้ำ มันบ่ทันถึงติ
ตัวนั้นบักเปียกยิงบ่ดิ้นเลยแม่
ใช่ล่ะ ได้แล้วบ่ตัวหนึ่ง เอาไปเอามาแม่สิ
ได้ยินแต่เสียงเอิ้นอยู่ ลูกพี่ว่าหูออกหูแว่ว
เดี๋ยวเหลือยิงเอิ้นควายบ่เว้ย
กำลังว่าสิเอาเบ็ดลงตกปลาดาบ
โอ้ แสดงว่า โอ้ ฝีมือจานเปียกตัวเหนียว
ฝีมือดี เดี๋ยวสิให้อีกบอก
เออ เฮ็ด
นี่ดิ
โอ้ย <laughs> อย่าว่า เอาให้มันขึ้นน้ำก่อน จานเปียก มันบ่ทันเป็นผลงานดี
คุณน่ะ
เออ โอ้ เออ ได้แบกกลับเลยมื้อนี้ เอา โอ้ โอ้ ได้แบกกลับครับผมนี่
เสียได้แบก
โอ้โห นี่คือตัวแรกก่อน เดี๋ยวตัวสองอยู่ในน้ำครับผม เอา ตัวสองอยู่ในน้ำ ตัวสองอยู่ในน้ำ เออ มื้อนี้เขามาล่าปลาใหญ่สมใจอีหลีพูดอ่ะ โอ้ เอามาลุ้นแต้มต่อไป
นับหนึ่ง
นับหนึ่งแล้ว จานเปียกนับหนึ่งแล้ว เอาสูสีกันแล้ว เอา มันคือบ่สู้มือวะ
ปลาแม่เนาะ
ไม่ได้เลย
มันเป็นน้ำขึ้นไปฮอดถึงโคกใหม่เลยเด้
เดี๋ยวเขามาลุ้นแต้มว่ามันสิสู้มือวะตัวนี้
นอกจากว่า
มันคือ
เบาแล้วเปียก
แสดงว่ามันเหมือนแห้งแล้วเนาะ
ปล่อยไปสุดบอก
เพราะว่าแกปล่อยตะโดนแล้วนี่ มันบ่ดิ้นเลยไหม เอ้า
คือสายย้อนหน่อยเจ้า
เออ มันเหมือนแห้งมา คือว่า เอา
นี่มา เดี๋ยวลงไปเอา
เอา อุ้ย มันยังนั่นอยู่ดิ มันยังแห้งหลายอยู่ดิ เออ เอา
มันเด้อ มันจะหลุด
รุ่นแต้มหาครับผม รุ่นแต้มหา
ตั้มอยู่นี่
เอา
สอดบ่เปียกตัวนี้ซ้ำ
โอ้ ตัวนี้ไม่ปืด โอ้ สู้ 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 สู้มือครับผม สู้มือ โอ้โห ซอยกัน ซอยกัน อุ้ย โอ้
อุ้ย
ปืด
สอดบ่
ทะลุ ทะลุ
สอดบ่
ทะลุวะ
คันเขาท้องสอดเด้ ดึงไว้เปียก
เออ
อุ้ย บ่สอด
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันบ่ทะลุดิ บ่ทะลุดิ
เปียก ไป ไป
ใจเย็น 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 บ่ทะลุดิ บ่ทะลุดิ
ไปทางผมบ่ได้บ่ ตื่นบ่ทาง
มึงนี่มันมีหม่องลงติ
บ่สอดว่ะ
บ่ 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 บ่สอดดิ
บ่สอดเด้ บ่สอดเด้
เด้ ถอดส่งแม่ คันบ่สอดน่ะ
อุ้ย ถอดให้หยัง บ่ถอดหรอก
เปียกดิ
มันสิ
เออ มันบ่สอด
อุ้ย เฮาบ่ซื้อแนวตักมาเนาะ
น้อยเดียวนี่
น้อยเดียวนี่ มันขาด ขาด อู้ ขาด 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 <laughs> มันบ่ทะลุดิ อันตรายดินี่ อู้ ตัวใหญ่ดิ ใหญ่ ใหญ่สุดในรอบมื้อนี้เลยดินี่ ผลงานจานเปียกจากอุดรราชธานีครับนี่ บังเอิญตัวใหญ่กว่าหมู่เลยนี่ เอ้า มันเปียก เปียกตอนยิงถืกแต่แล้ว มันดึงมือสู้ครับว่าซั่น
วิ่งจวดปล่อย
เต้ มันปล่อยเสียเหมือนเลยอะ โอ้ มันตัวใหญ่กว่าทุกตัวเลยดินี่ เอาละครับผม นายพรานจากอุดรราชธานีลงไกลน้ำแล้ว
เอา มันลื่นเด้ ต้องถอดเสื้อกูไปอุ้มเด้ แต่มันบ่นิ่งดี
มันสิหลุดเดี๋ยวมันสะบัด
เออ มันต้องจกเหงือกเด้
แม่น
ลากมาใกล้ๆอย่างนี้ได้ปะ
เออ
เอาสาวเสือกไปเลย เฮ้ย อิหยังวะ เฮ้ย กึดๆ อยู่
ติดหินดิ หลุดแล้วบ่
ติดหินบ่
อยู่ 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 มันติดหิน ปล่อยเสือกก่อน ปล่อยเสือกก่อน ให้มันลอยออกก่อน
อยู่บ่เปียก อยู่ อยู่ เฮ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เออ ให้มัน เออ ปล่อยเสือกก่อน เออ เอาละ ทีนี้มาลุ้นกันทีนี้ ลุ้นแต้ม ลุ้นแต้ม เอา เอา เอา
หลุดอยู่พุ่น
อู้ย
เอามาได้ปะ มาได้ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จกเงียกขึ้นมาเลยสิ
ใจเย็น ใจเย็น
เออ ตัวใหญ่คักว่าตัวนี้ ใหญ่ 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 ใหญ่กว่าหมู่เลยตัวนี้
โอ้ย ใหญ่เลยว่ะ
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่เลยครับผม เอาละมาที่นี่ ใหญ่กว่าหมู่เลย เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
บ่เข้าจุด
ใจเย็นครับผม ใจเย็น เปียก เปียก อย่ามาทางเปียกกัน จะได้ซอยกัน
ขาดเลย
เออ
ต้องถอดขา
เอามันแผนกที่ แผนกมือกล้องมาซอยบ่ได้ดิ <laughs> เอา เอาละทีนี้ เอาลงไปลุ้นใกล้ๆ ทีนี้
คือหม่องเจ็บมันเปียก
ปล่อยให้มันเหมือดแฮงก่อน ปล่อยให้มันเหมือดแฮงก่อน
บ่หมดดอก
มันสิเข้าป่าดินี่
เลิก
มันคือไปไกลคักแท้ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามงามอยู่พุ้นน่ะ เออ เออ เอาละ แต้ม แต้มห้าเด้พี่น้อง มื้อนี้มาล่าปลาใหญ่ พาพี่น้องมาล่าปลาใหญ่อย่างเดียวดิ เฮ้ย มาไป เอาเลย เอาเลย อู้หู อู้
หวานเฮาขาด
มันสิงาบหำออก โอ้ เกล็ดออกแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ เสียดายดินะ เสียดายดิ คิดว่าบ่หลุดดอก แต่ว่าเฮาอย่าประมาทนะ เพราะว่ามันสันทะลุบ่เป็นหยังนี่ อันนี้มันบ่ทะลุไหม โอ้ ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะนี่ บ่ต่ำกว่าสอง บ่ต่ำกว่าสอง อู้ มันสู้อยู่ครับผม สู้อยู่ ใจเย็น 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 สู้ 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 สู้
แนวเกาะแม่ เปียก เปียกมา บ่ซื้อ
โอ้ย ซื้อแนวตักไหม
ของใหม่เราด้วยนะ
โอ้ย มันสิเข้าหินนี่ มันสิเข้าหินนี่ โอ้ เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น ให้มันเหมือนแฮงก่อน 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 ให้มันเหมือนแฮงก่อน
มันควงบัก
มันใกล้สิเบิดแล้ว มันใกล้สิเบิดแฮงแล้ว
ไปได้อยู่บ่
เออ อ๋อ ตัวนี้บักสุดยอดเลยเด้นี่ อู้ แฮงอยู่ แฮงอยู่ แฮงอยู่
บ่ซอด
บ่ มันบ่หลุดดอก พูดถึงแต่ว่าเฮาอย่าประมาท พลาดมา น่าเสียดายเด้ ผลงานจานเปียกสิได้จารึกไว้ในคลิปยูทูบช่องเบ้านี้เด้
มันสอดอยู่นั่น แต่เนี่ยเห็นว่ามันสอด
เห็นบ่
แม่นบ่
โอ้ มันงอเลยว่ะ
มันสอดดิ ขีบมันดิ
ปื๊ด ลูกปืนงอเหรอครับผม ลูกปืนงอแล้ว ปื๊ด ตัวนี้ตัวใหญ่ไข่ดีดิ
พันหลงสี
บ่ต่ำกว่าสองอะ สองคือสามผมรู้ตัวนี้
บ่สี
จับหางมันบ่ อุ้ย จะไปจับหางมันเลยสิสะบัด
หลุดแล้ว
โอ้ย ว้าย มาแล้วตัวมัน ตัวมัน โอ้ มันบ่สอดยังว่า อู้ บอกว่าจะใจเย็นว่า อู้ พลาด พลาด พลาด
เกือบสอดเลย โอ้ย มันจับเหล็กมันแทงเข้าไปนี่
มันจับบ่ได้
พลาดครับพี่น้อง พลาด พลาด
จับมันสะบัดเลย
เอา
โอ้ ไง
บ่เป็นหยังครับผม แล้วแต่บอกว่ามันนี่แหละ มันบ่ทะลุอ่ะ
เสียดายว่ะ
รอลุ้นแต้มต่อไปครับ เอา ลอยมาแล้วครับผม เป้าหมาย ลอยมาแล้ว โอ้ เป็นแผงมาเลยนี่ นี่ครับ มือสไนเปอร์ คือลอยมาหาเลย คือเยาะเย้ยครับเนี่ย เออ เยาะเย้ยครับว่า จานเปียก อ่ะ หยุดแล้วครับผม หยุดแล้ว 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 อุ้ย ไกลว่ะ เอาเลย เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เออ โดน โดน โดน
บ่โดน
โอ้ย ว้าย ว้าย มันยังหันมาเยาะเย้ยเสืออยู่ว่ะ เออ
ยังว่าเปียก
โอ้ย
เผื่อน้อยโพดเปียก
เสียเวลาอีกกว่าอีกครึ่งชั่วโมงครับผม ก็จะได้ยิงมาที่นี่ เอา รอผลงานต่อไป มันเสียเวลาน้ำกว่าเชือกนี่นะ พลาด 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 พลาดมากเลย เอา นายพรานซุ่ม ซุ่มแล้ว ซุ่มแล้ว ใส่ อุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย อุ้ย ปลากาเต็มเลยสิ ปลากา เบื่อแล้วติ ปลาเป็นฝูงเลยพุ่น หลายโพดปลากา หึ อุ้ย ไหน โดน โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้ว เอาแหบ่ แหบ่ มันอาจจะเอานะ เอาละ โดนอีกแล้วครับผม แต้มที่ 7 มาลุ้นผลงานว่าจะอยู่ คืออยู่ คือโดนเนี่ย โดนครับผม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าขึ้นฝั่งพุ่นละ ถึงจะเป็นของเขาครับ ฮะ ฮะ เอาแหบ่ แหไหม แหไหม นี่ไปเบิ่งก่อน ลงไป ไปอีก เอาละ โดนละ โดนละ อุ้ย วานไม่ได้หรอก สวนเอา เฮ้ย โดนแล้ว อุ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว เห็นตัวแล้วเนี่ย เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว ถ้าทะลุไม่ อุ้ย มันยังลอยเสืออยู่ เอา สอดอยู่ เออ โอ้ มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว แต้มที่ 7 แล้ว วันนี้ล่าแต่ปลาใหญ่อย่างเดียวเลย ปลากาบ่เอา โอ้โห ทะลุแล้ว บ่ต้องย้าน ไม่มีหลุดครับผมรุ่นนี้ บ่มีหลุด บ่มีหลุด กันทะลุแบบนี้ ไม่มีหลุดครับผม โอ้ ไซส์สวย แต่ตัวไม่ใหญ่นะ แต่ก็ได้อยู่ โอ้ โดยนายพรานจากอุดรธานี เตรียมตัวลงน้ำอย่างเดียวเลย มื้อนี้แกว่ามาเอาปลาใหญ่นี่ แต่ปลากาบางหันแกว่าบ่รอดเลยเนาะ บ่เอาดอก จะโยนลงมันบ่กินเนาะ อย่ามาล่อเลยว่าซั่น เสียว่าเสียเวลา เนาะ โอ้ย เอา มาที่นี่
ตัวใหญ่มันถือแบบนี้เนาะ
โอ้ ตัวนั้นมันคือบาง อันนี้มันทะลุ มัน โอ้ย สุดยอด ไป เก็บแต้มครับผม สอง
เอ้า เคียงท้ายรถไปลงมาไป
สี่ สอง สี่ หก แปด เก้าตัวครับผม สรุปผลงานปืนสไนเปอร์กับทีมงานขี้กระตึก ทั้งหลายแหล่ ยอดไปเลย นี่แหละครับผมผลงาน เก้าตัวครับผม